สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันวันนี้มาดู ผัดคะน้าใส่หมูค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมผงนัวซอสฝาเขียว แล้วก็เต้าเจี้ยวพริกค่ะพี่น้องมาเบิ้งเด้อค่ะ เด้อนี่ค่ะคะน้าสดๆน้องเตือนใจเก็บมาจากสวนค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เอามาดูกันเลยค่ะ เอามาดูนะคะ กุมพันจะเจียวกระเทียมก่อนค่ะ เจียวกระเทียมหอมๆไว้โรยหน้า จานผัดของเรา สวยงามแล้วก็หอมด้วยค่ะ นี่ค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เจียวกระเทียม ไฟอ่อนๆอ้าวพอแล้วค่ะ เดี๋ยวไหม้ค่ะปึ๊บพอแล้วค่ะ เจียวกระเทียมเสร็จเรียบร้อย ผัดหมูค่ะ ใส่หมูนิดนึงนะคะ ผัดหมูให้สุก ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ ถ้ามีหมูเนี่ยก็จะใส่เครื่องปรุงก่อน ปั๊บ น้ำล้างครกนิดนึง อือหือ ใส่คะน้าเลยค่ะ คะน้าอ่อนดีดีค่ะคะน้าน้องสาว น้องเตือนใจวันนาเก็บมาจากสวนค่ะ ฮึบ โอ้โห น่าทานมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง คุณพันจะใส่พริกทีหลังนะคะ เพราะว่ากลัวเผ็ดค่ะ นี่ค่ะ ใส่พริกนิดนึง พอค่ะ เดี๋ยวเผ็ด ใส่ก็ได้ค่ะ โรยหน้าเสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟเลยค่ะพี่น้องเด้อ ปิดไฟครูพันจะจัดจานให้ดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดคะน้าค่ะ ผัดคะน้าใส่หมูแดดเดียวค่ะ โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว แซ่บๆ หอมๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ฝีมือครูพันค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูพันตุลากันค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ผัดคะน้าใส่หมูแดดเดียวค่ะ คะน้าอ่อนๆจากสวนน้องสาวน้องเตือนใจค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในการทำงาน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางเลยค่ะนี่ค่ะ แซ่บๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ